สูงยาวเข่าดี ส่องแปดนางเอกสูงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ยิ่งสูงก็ยิ่งแซ่บแบบว่าไม่ต้องงอส้นสูงกันเลยทีเดียว แถมหุ่นก็ยังเป๊ะปังกันทุกคนอีกด้วย แต่งานนี้จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะอันดับ แปด ยาย่าอุรัสยา นางเอกสาวสุดฮอตที่สูงหุ่นนางแบบมากๆ นอกจากความสวยจะติดอันดับโลกมาแทบจะทุกปีแล้ว เห็นตัวเล็กแบบนี้แต่สาวยาย่านั้นก็มีความสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ซึ่งเราก็จะได้เห็นบ่อยครั้งที่สาวยาย่านั้นยืนข้างเหล่าบรรดานักแสดงหนุ่ม แล้วเมื่อใส่ส้นสูงทีไรก็แทบจะตัวเท่ากันเลยทีเดียว อันดับ เจ็ด เชียร์ฑิฆัมพร นางเอกสาวที่มีรางวัลการันตีจากเวทีมิสทีนไทยแลนด์ ที่แน่นอนว่าความสวยของเธอนั้นชนะเลิศ ในขณะที่ส่วนสูงก็ไม่แพ้กัน เพราะเธอมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร แถมรูปร่างก็ยังสวยเป๊ะอีกต่างหาก จึงไม่แปลกที่เธอนั้นเป็นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย และเป็นนางเอกขวัญใจหนุ่มๆ มาจนถึงตอนนี้เลยล่ะค่ะ อันดับ หก ริต้าซิริต้า นางเอกสาวมากความสามารถที่มีผลงานโด่งดังมากมาย และรูปร่างที่สุดเพียวของเธอนั้นก็ทำเอาหลายคนอึ้งมาแล้ว เพราะตอนนี้เธอได้กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง แต่หุ่นก็ยังเป๊ะสวยเหมือนเดิม ในขณะที่เธอมีความสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ซึ่งอาจจะเพราะด้วยเธอมีเชื้อสายทางคุณพ่อที่เป็นชาวเดนมาร์กอยู่แล้วด้วย ก็เลยทำให้เธอนั้นมีส่วนสูงตามคุณพ่อไปนั่นเองอันดับ ห้า แพนเค้กเขมนิจ เป็นทั้งนางเอกและนางแบบที่หน้าตาสวยโดดเด่นเป็นที่สุดสำหรับสาวแพนเค้กด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เพราะแน่นอนว่าสาวแพนเค้กเธอมีดีกรีเป็นถึงไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ในปี สองพันสี่ การันตีด้วยรางวัลในเวทีนางแบบระดับประเทศแบบนี้ ต่อให้จะใส่ลุคไหนๆก็ปังปุริเย่ทุกลุค เป็นคนที่หุ่นดีแถมสูงสุดๆ สวยสมกับเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการเลยล่ะค่ะ อันดับ สี่ ใหม่ดาวิกา มาต่อกันที่ซุปตาพันล้านอย่างนางเอกสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่พกความสูงมาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ไม่ว่าจะประกบคู่กับพระเอกกี่คนต่อกี่คน สาวใหม่นั้นเธอก็จะมีส่วนสูงที่สูสีกับบรรดาพระเอกเลยก็ว่าได้ แถมหุ่นของเจ้าตัวก็ยังเป๊ะปัง มีเสน่ห์เอามากๆ ขณะที่ว่ายืนข้างหวานใจอย่างหนุ่มเต๋อก็ยังต้องย่อตัว เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากจริงๆค่ะ อันดับ สาม เกรซกาญจน์เกล้า นางเอกสาวออร่าเป็นประกายสุดๆ เรียกได้ว่าขาวจนสาวๆหลายคนอิจฉา แต่ไม่ใช่แค่ความขาวเท่านั้น เพราะส่วนสูงของเธอก็น่าหลงใหลไม่แพ้กัน กับความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร แถมยังแซ่บแบบสุดๆ อวดหุ่นให้ได้ชมความเป๊ะของเธอกันอยู่บ่อยๆ บอกเลยว่าใครเห็นก็เป็นต้องชอบเธอสุดๆเลยล่ะค่ะ อันดับ สอง โบเมลดา นางเอกสาวคนนี้ก็สูงยาวเข่าดีไม่แพ้กัน เพราะเธอก็ถึงขนาดได้ฉายานางเอกสาวขายาวมาครอง อีกทั้งยังมีดีกรีเป็นถึงไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ในปี สองพันสิบสาม เรียกได้ว่าตอนนั้นออร่ากระจายมากๆ ส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร เกินมาตรฐานหญิงไทยไปหลายเซนเลยทีเดียว ทั้งสูงทั้งหุ่นดีแบบนี้ไม่อิจฉาไม่ได้แล้วล่ะค่ะ อันดับ หนึ่ง บีน้ำทิพย์ สำหรับควีนบี นางเอกและนางแบบตัวท็อปคนนี้จะเล่นละครเรื่องไหน ผู้กำกับก็ต้องคัดพระเอกที่สูงกว่าเจ้าตัวประมาณหนึ่งเลยทีเดียว เพราะด้วยส่วนสูง เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรของเธอที่ทำเอาหนุ่มๆหลายคนต้องมีหนาว เพราะถ้าเธอใส่ส้นสูงทีก็เล่นเอาสูงเทียบเท่าเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่สูงมากๆและสวยสุดๆอีกด้วยล่ะค่ะ